แต่ไหนลองบอกมาหน่อยนะคะว่าตอนนี้คุณอยู่ส่วนไหนของประเทศกันบ้างแล้วฝนฟ้าของคุณเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามีคนทักมาว่าพี่อ้อมเปียกฝนไหมครับ <coughs> อันนี้ส่งมาจากลพบุรี แอปนี้ให้อัปเดตใหม่ดีขึ้นเยอะเลยครับแก้ไขโปรไฟล์ได้แล้วครับค่ะเพราะว่าคุณฟังคนนี้เนี่ยติดเรื่องของการเคยสงสัยว่าแก้โปรไฟล์ได้ไหมเปลี่ยนเบอร์อะไรได้ไหมอ่ะแต่ทั้งหมดต้องกรอกความเป็นจริงนะคะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของใช่ไหมพี่กวงมันเป็นพอตทใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องกรอกตามจริงนะคะก็อ่ะเรียบร้อยยินดีด้วยนะคะที่แอปของเราอำนวยความสะดวกให้คุณผู้ฟังได้อย่างดีเดี๋ยวจะหาเพลงที่อยากฟังให้แต่ถ้าเกิดไม่มีลองสำรองเพลงอื่นเอาไว้ด้วยนะคะส่วนใครที่บอกว่าสวัสดียามเย็นในวันที่ฝนตกทั่วฟ้าค่ะวันนี้นั่งฟังที่สนามบินระหว่างรอขึ้นเครื่อง รักษาสุขภาพด้วยนะคะเช่นกันกับคุณผู้ฟังเพราะเวลาจะขึ้นเครื่องช่วงฝนตก บางคนอาจจะรู้สึกโรแมนติกบางคนชอบแต่อ้อมบอกเลยว่าไม่โอเคเพราะว่าลำพังเครื่องยังไม่ขึ้นอ่ะ ไอ้เครื่องอากาศดีอ่ะมันอ้อมเป็นตั้งแต่เด็กกำมือแน่นเลยเวลาจะ take off อ่ะถ้าไปกับผู้ใหญ่หรือคนที่เราไว้ใจอ่ะเอ่อถ้านั่งติดกันแทบจะจิกมืออีกฝ่ายหนึ่งแล้วจิกเท้าอ่ะคือเห็นอย่างเงี้ยหน้าเก๊กให้มันดูคูลๆไว้นะ แต่ใจข้างในคือแบบเกร็ง เพราะว่ามีประสบการณ์บางอย่างมันทำให้เรากังวล แล้วเราก็จะปวดหัวเวลาความกดอากาศมันเปลี่ยนแล้วมันแบบ มันมันจะมึนมากมันจะแบบแล้วมันทำให้ flight นั้นของเราอ่ะทรมานกว่าจะหายกำลังจะดีขึ้นลงเออพอจะลงก็เป็นอีกก็จะต้องกุมมือใครก็ได้แทบจะจิกเข้าไปอีกครั้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะฝนฟ้าตกแบบนี้มันอาจจะ มีปัญหาเรื่องเครื่อง delay หรือว่าการขึ้นไม่ smooth ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่อากาศสภาพแบบนี้แล้วอยู่ไม่ไหวลองดูพวกยาแก้เมาที่คุณหมอเคยจ่ายหรือว่าเป็นยาที่มันหาซื้อได้ที่เภสัชเขาให้ใช่ไหมพี่บวก
ใช่ครับ
มันจะช่วยได้หรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งหรือถ้าบางคนไม่เคี้ยวหมากฝรั่งขยับจอให้มันกึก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 ไปตลอดเวลามันก็จะช่วยได้เหมือนกันถูกไหมหลายอย่างที่มันอำนวยความสะดวกตัวเองก็ทำได้ทำก่อนนะคะคุณผู้ฟังหรือถ้าใครไม่ไหวจริงๆเตรียมถุงอ้วกที่ข้างหน้าไว้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีให้อยู่ไหมอะ
ใช่ มีนะ
ไม่แน่ใจว่ามันลดงบหรือเปล่าไงก็เตรียมไปเองก็ได้อันนึงก็เอาเพื่อความสะดวกปลอดภัยแล้วก็แอลกอฮอล์เผื่ออ้วกเสร็จแล้วจะได้เช็ดด้วยนะคะดูแลตัวเองค่ะพระรามเก้าบอกว่าฝนตกหนักนะคะอ่าพระรามเก้า ตกหนักมีส่วนไหนมาตกตรงไหนบอกกันมาบ้างนะคะ welcome มู่หลานอ่าอันนี้ไม่ได้มาในแนวต่อสู้ เราอะต้องสู้ชีวิตดูจะต้องสู้กับมู่หลานแล้วปกติแล้วมู่หลานเป็นนักรบที่รบชนะด้วยนะ
ครับ
ตัวแทนหมู่บ้านเชียว
ใช่
ไม่ต้องชนะทางเราก็ได้ แพ้บ้างก็ได้มู่หลานเสียสละเถอะถ้ามู่หลานชนะแปลว่าเราน้ำท่วมประกวบ
ครับ
ไม่ไหวเนาะ แต่มันดูเหมือนจางลงคุณผู้ฟังว่าถ้าเธอมองมองผ่านแอปอะ
ใช่ ใช่รู้สึกเหมือนกันนะว่าจางลง
แถวสุขุมวิทดูเหมือนจางแต่ว่าถ้ามองไปแถบพระราม
อืม
หนึ่ หนาเชียนะคะอ่ะลองอัปเดตกันมานะว่าสภาพของคุณเป็นยังไงนะคะก็ต้องบอกได้เลยว่าบางครั้งการที่เราเตรียมตัวออกจากบ้านแบบหนึ่งถ้ามันปุบปับหน้าฝนนะเดินเดินอยู่ฝนเทบางทีตื่นช้าสักนิดหนึ่งออกจากบ้านช้าสักหน่อยดูฝนแล้วแต่งตัวให้เรียบร้อยก็ดีนะวันนี้เต็มยศจ้ะ เรียบร้อยกันไปเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังมีนบุรีหนักมากค่ะพี่อ้อมเอ้าเหรอหนักขนาดไหนอ่ะแล้วพอหนักขนาดนั้นอ่ะปกติน้ำท่วมหรือเปล่าก็เรียกได้ว่าเป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าน้ำท่วมมานี่พี่ห่วงคุณผู้ฟัง มันมีหลายอย่างความเสียหายที่เกิดขึ้นถูกป่ะ มันไม่ไม่ไหวจะซึ้งอ่ะเวลาน้ำท่วมนี่ซึ้งไม่ออกแค่ฝนตกมาก็เครียดแล้วนะถ้าท่วมต้องยกของออกและความเสียหายที่เกิดขึ้นการเดินทางใดๆก็ตามบ้านบางคนขึ้นเชื้อรารักษากันเป็นปีๆแล้วช่วงนี้บางบ้านก็ทำมาหากินโดยการทำขนมเทียน
ใช่
ทำนู่นทำนี่เพราะใกล้วันศาสตร์ใช่ไหมคะขนมเทียนหาทานยากนะคะ
อือฮึ
คุณผู้ฟังว่าหาทานยากไหมพี่คุณว่าหายากไหม
อ่าพอพอมีอยู่บางร้านที่เขาจะมีขายเป็นประจำร้านขายขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะมาคือร้านขนมไทยยังไงก็มีประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าร้านที่เป็นแบบบางคนก็จะทำเฉพาะช่วงเทศกาล
อ่าใช่ ใช่
และหาอร่อยจริงๆหายากมาก
อันนี้แหละที่ยากอันนี้แหละที่ยาก
คืออันนี้เราไม่พูดคำว่าอร่อยแล้วกันหารสชาติที่ใกล้เคียงความดั้งเดิมและถูกปากอ่ะอาจจะยากสักนิดนึงใช่ไหมคะอันเนี้ยคือคือมันหายากสำหรับเราเนอะ กว่าจะหาเจ้าได้แล้วบางคนก็บอกว่าอยากจะเลิกขายกันเลยทีเดียวเพราะการทำขนมเทียนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเตรียมแป้งกว่าจะเตรียมไส้มันมีทั้งไส้หวานไส้เค็ม ใช่ไหมคะใครชอบไส้หวานก็ happy นะส่วนใครที่ชอบไส้เค็มก็จะออกเผ็ดๆหน่อยป่ะ
ใช่ต้องมีพริกไทยหน่อย
นิดๆนะแล้วก็บอกกว่าจะเตรียมไส้ได้กว่าจะเตรียมแป้งอีกกว่าจะเตรียมห่ออีกกว่าจะอะไรราคามันพอมันสูงคนก็จะรู้สึกว่าทำไมขนมเทียนราคาสูงจังขนมไทยไม่ควรราคาสูงแต่พอเป็นครัวซองสูง โอเคจ้ะไม่ว่าเฮ้ยบางทีขนมไทยอ่ะเตรียมไม่ได้ถือว่าง่ายนะคุณผู้ฟังส่วนผสมมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ส่วนผสมผิดปุ๊บนี่เละเลยนะขนมไทยเนี่ย
รสชาติเปลี่ยนนะเพราะกว่ามันจะรวมตัวกันได้บางทีเราก็ต้องให้เครดิตเขาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครมีร้านขนมเทียนแนะนำบอกอีฉันนะคะดิฉันเป็นขาขนมเทียนแต่ถ้าไม่อร่อยไม่ใช่
ใช่ครับ
คืออย่ามาหวานใส่ คือแป้งต้องเหนียวเหนียวหยุ่นหยุ่นนะพี่กวงไม่ใช่แป้งร่วนๆเนาะ
ใช่ใช่
มันต้องพอดืดๆนิดๆใช่ไหมแล้วมีแบบเผ็ดพริกไทยอย่างเงี้ย
อืมใช่
ถ้าอย่างเงี้ยเท่าไหร่เท่ากันสู้กันสุดใจเลยเหมือนกันนะคะใครที่มีพิกัดพวกความแบบอร่อยโบราณโบราณแบบบอกได้เพราะบางคนเป็นคนแบบเด็กๆบางคนเพิ่งโตยุคนี้แต่ชอบความรสชาติโบราณนะเหมือนไข่พะโล้อะ ไข่พะโล้อะมันมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไข่พะโล้บางคนก็จะชอบแบบใสๆตัวไข่ออกสีแบบก็ขาวๆไปหน่อยไม่ใช่ถึงกับขาวนะแต่ซีดเหมือนไข่ซีดๆใช่ป่ะแล้วก็น้ำจะใสหน่อยไม่เค็มมากป่ะแต่ถ้าเกิดว่าแบบแบบแบบเก่าหน่อยแบบที่แบบวินเทจหน่อย
ใช่
ก็จะชอบน้ำแบบดำปิด
อืมแล้วไข่นี่ต้องน้ำเท่ากันเลยนะครับอืม
ไข่น้ำแบบดำ ไม่ใช่ดำซีอิ๊วนะดำเคี่ยวนานเคี่ยวน้ำตาลใช่ไหม แล้วรสมันจะหวานหวานเค็มๆแน่นๆก็อยู่ที่ชอบค่ะความชอบไม่เหมือนกันถ้าใครมีพิกัดอะไรแบบนี้ก็บอกได้นะคะทางเราก็ตามหาอะไรอย่างนี้กินอยู่เหมือนกันในบางทีบางทีมันก็เหมือนเป็นกับย้อนไปตอนแบบความอร่อยที่เราแบบได้มาบอกแล้วเรื่องของความอร่อยไม่มีความผิดนะพี่กวง
ครับ
แค่ชอบตรงกันหรือไม่
ใช่ใช่เลย
แม้ขอบคุณคุณผู้ฟังบอกว่าพี่อ้อมพูดแล้วหิวคุณผู้ฟังหิวอะไรคะระหว่างไข่พะโล้หรือขนมเทียนโอ้ไม่ใช่ครับหิวขนมเทียน <laughs> คุณหิวอะไรบอกมาสิแต่ตอนนี้เนี่ย ฝนตรงไหนตกบ้าง ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวจากคนทางนี้ ท่าทางอาจจะไม่มาทำงาน เอาจริงอ้อมยังเกือบจะไม่มาเลยถ้าไม่ติดว่าวันนี้มีสัมภาษณ์น้องโบนี่อ้อมยอมแพ้นะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ